สวัสดีครับ นี่ก็เป็นสินค้าที่จัดส่งในวันที่ 26 เดือน 3 ปี 62 ครับผม
เอามันเสียเขาที่อยู่
ท่านที่สั่งสินค้ามาตอนนี้ก็กำลังเดินทางเลยครับผม
หมูกระโดน
ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม อุปกรณ์ดักนกกวัก อีลุ่มไก่ป่า ตอนนี้ก็เป็นสินค้าหน้าร้านก็ตามภาพที่เห็นแหละครับผม ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ